จิตใจคอมันเป็นเช่นไรก็ไม่รู้ ตั้งแต่พองานเลี้ยงจบลงไป ใจคอของแพรวนั้นไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย จะข่มตานอนอย่างไรก็ไม่หลับ นี่ก็ดึกมากแล้ว ถ้าแม้นว่าแพรวนั่นน่ะ ยังคิดวนไปวนมา ประเดี๋ยวเช้าจะไม่มีแรงทำงาน ข่มตานอนซะให้หลับ พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว อย่าคิดมากเลยเรา
มาถึงห้องของแพรวแล้ว ขนาดในที่มืด ทำไมแพรวช่างสวยขนาดนี้ เห็นนางกำลังนอนหลับ ขยับ เข้าไป ใกล้ๆขวัญตา เล่นพาหัวใจ ขวัญหาย โอ้โอ ขวัญตา เพียงแค่แสงจันทร์ส่องเข้ามา ทำไมแพรวช่างสวยจริงๆ แสงเดือนก็ส่องแสงแจ่ม เห็นพวงแก้ม อยู่ไวๆอยากเอื้อมมือเข้าไปไกลๆอย่าเผลอใจ ยังกายไว้ก่อน สวยจริงๆ ปลายนิ้วกับปลาย จมูกถามผู้ชม ให้ปลุกกันแบบไหน ขอถามผู้ชมที่อยู่ข้างหน้า จะปลูกขวัญตากันด้วยอะไร ปลายนิ้วกับปลายจมูกขอถามผู้ชม ให้ปลุกกันแบบไหน ท่านยั่วยุ ผมใช่ไหม ให้เอาปลายจมูกรุกนาง
ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยขโมยขโมย
แพลว
ขโมย ขโมย
อย่าเอะอะไป
ตายจริง เข้ามาในนี้ได้ยังไงกันคะ ประเดี๋ยวใครเห็นเข้า แพรวจะต้องเดือดร้อน
แพลว พี่นิพนธ์ผู้นี้ ต้องขอโทษแพลวด้วย ที่ถือวิสาสะเข้ามาในห้องแพลว โดยที่แพลวไม่อนุญาต
คุณนิพนธ์ ถ้ามาดแม้นว่ามีอะไรให้แพรวรับใช้แล้วก็ จงรีบบอกมาเถอะจ้ะเดี๋ยวแพรวจะรีบทำให้ เวลาเนี้ย ถ้ามาดแม้นว่าคุณหญิงมาเห็นเข้าแพรวต้องเดือดร้อนแน่ๆเลย
พี่ไม่มีอะไรให้แพรวรับใช้หรอก แต่ที่มาวันนี้ และที่มาในคืนนี้ เพราะว่าเป็นเสียงเรียกของหัวใจ ของพี่ ให้มาหาแพรว พี่มาวันนี้ ไม่อยากจะขออะไรมาก อยากจะขอเพียงอย่างเดียว ไม่รู้ว่าแพรวจะให้พี่ได้ไหม
ถ้ามาดแม้นว่า เป็นสิ่งที่แพรวนั้นน่ะ จะสามารถให้กับคุณนิพนธ์ได้ แพรวก็ ยินดีที่จะให้จ้ะ
จริงๆนะ หอมหน่อย จะได้ ไหม
อย่าจ้ะ
โปรดอย่าคิดเนียมอายไปเลยน้องเอ๋ยขอหอม หน่อย
พอแล้วค่ะแต่ใครมาเห็นเข้า
หอมเบาๆไม่ทำแก้มเจ้า เป็นลอย แค่หอม นิดเดียวค่อยๆรับรองว่าลอยไม่มี
หอม หน่อย จะได้ ไหม พูด ไม่ยักก็อายผู้ช อะไร ไหนเป็น
นิดเดียวนะ
อย่างนี้
หอมนิดเดียว
ไม่เอาหรอกจ้ะ
อย่าเหนียวให้มากนักสิ
ใครเล่าเขา จะให้พี่ หอมฟรี ไม่มีรับรอง
ครับ
หรือ ว่า พี่เคยขอม เรื่อยไปอย่าสิ ไม่เคยม
ขอกอดีนานๆหน่อยนะ
ผู้ใด มาคิด จะขอ ลงของ
แม้นหากไม่มี บารมีนี้จะขอจองเปิดอก บอกหน่อยเถิดน้อง
มีเจ้าของนะหรือ ยัง หอม หน่อย ไม่เกรงใจสาว
โปรดอุทิศแก้มขาว
ไม่เอาหรอก
ให้พี่ได้หอม
ใครมาเห็นเขา
สักครั้ง
แม้นหากเป็นตาย
ไม่ยอมแนงนายจากนาง
ได้หอมแม้นเพียงสักครั้ง
ถึงตายก็ยัง ไม่ลืมหอมเลย
แอบ มอง เขา ประคองคู่รัก ยืนร้องไห้ ใจหัก รักเขามากใช่ไหม ถูกสอง ยังไม่ยอมร้องไห้ ถูกคนรักหักใจ น้ำตา มันไหลออกมา แม่ จ๋า เลี้ยงลูกมาแม่ตี ไม่เคยร้องไห้ สักที แม่นี้ ไม่เห็นน้ำตา กลั้น ไม่ไหว เจ็บปวดใจ เจียนบา ปล่อยมันไหลออกมา ดีกว่าขังรวมท่วม ตน แอบมองแล้วก็ต้อง แอบช้ำลูกผู้ชาย ใจดำ มันช้ำจนน้ำตาไหล ถ้าสดชื่น พี่สิยืน ร้องไห้ โปรด เธอจงภูมิใจ ที่ฉัน ร้องไห้ เพราะ เธอ แล้ว
โอ้ยวันนี้อากาศมันทำไมถึงร้อนอย่างนี้ก็ไม่รู้สินะ ตายแล้วบ้านเมืองของเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอากาศร้อนทุกวันเลยขนาดติด air condition เอาไว้ก็ยังเอาไม่อยู่เอ๊ะ คนรับใช้มันหายไปไหนกันหมด แพลวแพลวเอ้ย
เจ้าค่ะ
ออกมาหาคุณหญิงหน่อยสิ โอ้โห ขลุกตัวกันอยู่แต่ในห้องในหับไม่ออกมาให้ใช้งานบ้างเลย
พอดีว่า ช่วงนี้แพลวไม่ค่อยสบายนะจ๊ะ
อ้าว ไม่ค่อยสบายอย่างนั้นเหรอ
จ้ะ
แล้วทำไมมีอะไรถึงไม่บอกฉัน ฉันเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโตในบ้านนี้ถ้าหากว่าลูกบ้านเจ็บไข้ได้ป่วย ใช้งานอย่างเดียวไม่ดูแลรักษา จะเรียกว่าเป็นคนปกครองคนได้ยังไง เป็นอะไรมากหรือเปล่า
คือแพลวไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกจ้ะ กินยาไปแล้วเมื่อเช้า ประเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้น
ฉันสงสัยนะ เมื่อเช้าเนี้ยกะจะลงมือเลยจะทำแกงส้มให้คุณพ่อกินสักหน่อยแพรวรู้หรือเปล่า มะขามเปียกบ้านเราเนี่ยมันหายไปไหนหมด
มะขามเปียก คือแพลวเห็นว่ามันคา ที่ในครัวมาตั้งนานแล้ว ก็เลย กินเล่นซะหมดเลยเจ้าค่ะ
กินเล่นอุ้ยตายแล้วผิดมนุษย์มานา
คือ แพลวกลัวว่ามันจะเสีย
และมีอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันเนี่ยเห็นมะยมหลังบ้านมันดกหน้าดูเชียอยากจะได้มาเชื่อมซะหน่อยแต่พอจะไป สอยลงมาเนี่ย หายไปหมดแล้ว รู้หรือเปล่าว่าไอ้บ้านเล็กบ้านน้อยตรงไหนมารักของเราไปฮะ
ไม่ได้มีใครที่ไหนมาลักมะยมที่บ้านหรอกเจ้าค่ะ
อ้าว แล้วหายไปไหนหมด
คือมะยม คือว่าแพลวเนี่ย กินหมดเองแล้วจ้ะ
กินหมดอีกแล้ว
ก็กินไปกินมามัน
แม่แพรว
ก็เพลิน
กินของเปรี้ยวมากอย่างนี้ท้องจะเสียท้องจะร่วงไม่รู้ตัวและอากาศก็ร้อนอบอ้าวแอร์ฉันเร่งจนสุดแล้วก็ยังร้อนอยู่นั่นแหละ ทำไมหล่อนเนี่ยถึงได้เอาผ้าห่มตัวมิดชิดแบบนี้ฮะ
เป็นธรรมดาของคนไม่สบายนะเจ้าค่ะ ก็ต้องมีร้อนๆหนาวๆ ตอนนี้ แพรรู้สึกว่าหนาว อีกสักประเดี๋ยวนึงก็ร้อน ร้อนๆหนาวๆตามวิสัยของคนป่วยแหละเจ้าค่ะ
ผิดธรรมดาของคน อากาศร้อนแทบตายนางแพรวกลับหนาว มันมีอะไรปกปิดเราหรือเปล่า แพรว
เจ้าค่ะ
พอดีฉันเนี่ยนะ อากาศมันร้อนหิวน้ำเย็นๆเหลือเกิน หล่อนช่วยไปเอาน้ำให้ฉันสักแก้วได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ
ไปเถอะ
อยากจะรับน้ำเย็นๆใช่ไหมเจ้าค่ะ
น้ำเย็นๆ
คุณหญิง
อีแพรวมึงท้องอย่างนั้นเหรอ ตายแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นคุณพระ ไอ้พ่อไอ้พองอีแพ ออกมานี่ให้หมดเลย
ครับ
เสียงอะไรคะเนี่ย
ไอ้คน
อ้าว
คุณพี่คะ
ไอ้พาน
โวยวายโอะ
เรื่องอะไรครับคุณนาย
อะ
อะไรกันคะอะไรกันคะ
เป็นไรคะ
มันมีเรื่องอะไรกันครับคุณนาย
อะไรเสียงเอะอะโวยวายคุณหญิง บ้านแค่เนี้ย
มีเรื่องอะไร
จะต้องโวยวายเป็นตลาดนัดไปได้
เขาว่า
มันเกิดเรื่องอะไร
นั่น
ไอ้คนที่กินปูนร้อนท้องเนี่ยมันจะพูดก่อนคนอื่นเขา
ตุ๊กแกดิตุ๊กแก
แกแน่
ลุงได้กินปูร้อนท้องแกแน่
เน่เน่เน่
ทำไม
นายว่าขี้ข้าอย่าพลอย
นั่น
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
จ้า
คุณหญิงแม่ครับ
อะไรคุณหญิง
กินปูร้อนท้อง
เรียกเสียงเอะอะ
เกิดเรื่องอะไร
อะไรลูกหมู
โวยวาย มีเรื่องอะไรกันล่ะครับ
ก็จะมีเรื่องอะไรล่ะ เกิดเรื่องงามหน้างามตาขึ้นมาในบ้านของเรา
คุณพี่ค่ะ นั่งก่อนค่ะ
เอาคนมันหน้าตาสวยๆกันทั้งนั้นนะคุณ
เรื่องอะไรครับคุณนาย โอ้
ไม่ใช่งามหน้าแบบนั้น
หล่อๆเลยนะ ฮะมันเรื่องอะไรคุณนาย
ไอ้ผ่อง
ครับ
เอ้ย
ทำไมคุณนาย
ในฐานะที่มึงเนี่ยเป็นคนสนิทของกู
จ้า
กูจะบอกมึงคนแรก
มันเรื่องอะไรกันครับ
อีแพรวมันท้อง
ฮะ
แพรวท้อง
แพรวท้อง
เออ
ตกใจทำไมคะ
นี่แพรวมันท้อง
เออ
ไอ้พอง
ครับ
อย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะ กูว่าแพรวมันท้องมันท้องกับใครเนี่ยมึงรู้ไหม
คุณนาย แพรวไม่บอกใช่ไหม
มันไม่ยอมบอก
ว่าท้องกับใคร
เออ
ถ้าตามความคิดผมแล้ว คุณนายต้องคิดว่าเป็นผมแน่เพราะผมหน้าตาดีกว่าเขาทั้งบ้าน
อ้าว โอ้
เหรอ
มันมาก
ไอ้ผ่องเอ้ย
ฮะ
อีแพรวเนี่ยมันเป็นคนรับใช้
จ้า
มึงก็เป็นคนรับใช้
ครับ
ถ้าหากได้เสียกันเนี่ยกูจะไม่ตำหนิไม่ว่าฐานะเท่าเทียมกัน
แต่ผมปฏิเสธผมไม่ใช่ผัวมันแต่ผมรู้ว่าผัวเป็นใคร
มึงรู้เหรอว่าผัวมันเป็นใคร
ทำไมไม่รู้ล่ะ
ผัวมันเป็นใคร
ไอ้ผ่อง
ครับ
ถ้ามึงรู้มึงรีบบอกกูมาเลย เดือนนี้ทั้งเดือนกูจะโป๊เงินเดือนให้ทั้งเดือนเลย
ถ้าคุณนายอยากรู้
ใช่
ผมจะบอกให้เลย
ใคร
อีแพรว ผัวมัน
เป็นใคร
ใคร
เป็น
เป็นใคร
ผู้ชายโอ้
ก็
โอ้โห
กู
มันอะไรจะแซ่
ร้อนเหรอคะ
ฮะ
ขนาดนี้
แอร์ก็เย็น
ก็ใช่
ยังไม่ถึงจุดยังไม่ถึงจุด
ผัวมันก็ต้องเป็นผู้ชายและไอ้ผู้ชายคนนั้นมันเป็นใคร
แล้วรู้กันทั้งว่าอีแพรวท้องกับใคร
เออ
อีแพรวจะท้องกับใครไม่ได้
มันท้องใคร
มันจะต้องท้องกับผัวมันโอ้โห
ไอ้สันดาน ก็ต้องท้องกับผัวมันนะสิ
ยอดคุณนายหน้าที่นี้ผมขอรับหน้าที่เอง คุณนายถามมันอาจไม่บอกแต่ผมถาม มันอาจจะบอกก็ได้
มีวิธีไง
เดี๋ยวผมจะกล่อมมันเนี่ยคุณนาย
เชิญ
กล่อมให้มันบอก ว่าใครผัวมัน
ความสามารถของมึง
มันท้องกับใคร
เออ
แพรว ฟังนะน้อง
เออ
เมื่อคุณนายถามว่าเองได้กับใครเองไม่บอกคุณนาย พี่จะกล่อมเอง เองจะได้บอกพี่ ฟัง โยกเยกเอ้ย น้ำท่วมเมฆ มะนาวโทงเทงอุ้ย
ไอ้บันไลไส้
ฮะ
มึงกล่อมมัน
จะบ้าหรือไง
เวลาเล่นไหมเนี่ย
มันไม่ยอมบอก
ไปกล่อมแม่มึงไป
โอ้ยแม่ตายแล้ว
แล้วคุณหญิงเจ้ายังไง
อะไร
คุณหญิงเจ้ายังไง
คุณพระ อีแพรวเนี่ยมันเป็นเด็กในบ้านของฉัน ในเมื่อมันท้องขึ้นมา ผัวของมันเนี่ยต้องอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ต้องเป็นคนในบ้านของเรานี่แหละ ร้อยวันพันปีไม่เคยออกไปนอกบ้านไปไหน
แพรว
ทำไมวันนี้มันร้อนจังเลย
นั่นไง
บอกเขาไปสิลูก
คุณพี่ร้อนเหรอคะ
หนูท้องกับใครลูก
ตายแล้วเดี๋ยว
คุณแพ้ป่ะ
เปิดแอร์เพิ่ม
คุณพระมาเรียกคุณแพะอะไรอ่ะ
เอ้า
คุณพระ
โตแล้วโตแล้วเข้าห้องพระสวดมนต์ตลอด
แน่นะ
โตแล้วนะคะ
จ้าจ้าจ้า
เอาไว้ให้เด็กมันนับถือนะคะ
จ้าแม่
หัวน่ะสองสีแล้ว
ยิ่งพูดยิ่งดูกูแก่นะ
อย่าให้ฉันรู้นะ
นั่นเมียหึง
ไม่จ้ะเป็นคนดี
แล้วจะจัดการยังไงล่ะคะคุณหญิงแม่
อยากจะรู้นะ ใครที่ทำอีแพรท้อง มันจะกล้ารับผิดชอบออกมาไหม
นั่น
บอกมาสิ ใครทำท้อง
แล้วมึงมามองหน้าอะไรกูเนี่ย
ไอ้ลูกหมาตัวไหน
คุณพระ คุณพระทำหรือเปล่า
เป็นอะไรลุกลี้ลุกลนล่ะ
คุณ
เปล่า
คะเนี่ย
หญิง
มันร้อนจ้ะ
ฉันเป็นคนโตแล้ว
ไม่รู้ไหม
และอย่างแพรวมันเด็กรับใช้ในบ้าน
ไม่ได้ทำ
ไม่จ้ะไม่
อยู่กันมาตลอดฉันไม่รู้เลยเนี่ย
นิพนธ์
ครับแม่
นั่น
โอ้ยมีอะไรครับคุณหญิงแม่
เป็นไรลูกหนู
เปล่าครับ
ตกใจทำไมลูก
คือว่า
แม่เรียกเสียงดังเฉย
แม่ไม่เคยดุขนาดนี้เลย
ๆแม่รู้ว่าลูกหนูไม่ใฝ่ต่ำเอาคนใช้มาทำเมียแน่
ถูกค่ะ
ใช่ไหมลูก
รักกันปองดองอยู่ด้วยกัน24
ใช่ครับ
ไอ้พอ
ชั่วโมง
ครับ
มึงหรือเปล่า
บ้าไง
ไอ้พานล่ะไปไหน
กูจะไม่รู้ไหมเนี่ย
เออาโวยวายเลยเล่นบ้าน
ไอ้พระหมา
มาแล้วเว้ย
มาพอดี
คนจะหลับจะนอน
อ้าวมาพอดีเลย
เสียงดังทั้งเหล่า
มาแล้วเหรอ
เป๋มาเชียว
เลย
ฮะ เมาเหมือนหมา
ใช่หมาเหมือนหมาสิ
เจอที่ไหนอับอายเขาที่นั่น ลูกคุณพระ ลูกคุณหญิง โอ้ย กูเนี่ยไม่อยากจะเจอมึงเลยแม้แต่วินาทีเดียว
โธ่
แม่
ลูกล้างลูกผาน
แม่ เจอหน้าก็ด่าวันวันก็ด่าแม่ด่าแม่ไม่เหนื่อยมั้งหรือไงเนี่ยแม่ด่าฉันก็ไม่เลิกเมา
คุณเรียกลูกมาน่ะเรียกมาถามไม่ใช่เรียกมาด่าคุณบ้านเรานี่บ้านผู้ดีนะคุณนะ
ก็ได้ค่ะ ฉันจะเรียกมันมาถาม ไอ้ผ่าน ตอนนี้เกิดเรื่องในบ้าน
อุ้ยตายแล้ว
เป็นไรลูก
ร้อนครับร้อน
สามีร้อน
อี
เปิด
ร้อน
แพรวมันท้องคาบ้าน
แอร์ให้ลูกกูหน่อย
เปิดจนสุดแล้ว
แพรวท้อง
ใช่ และที่สำคัญ
มัน
มันไม่ยอมบอกว่าพ่อของเด็กในท้องมันได้เป็นใคร กูถามทุกคนในบ้านหลังนี้แล้ว ไม่มีใครกล้ายอมรับสักคนเดียว เหลือมึงคนสุดท้าย มึงพอจะรู้ไหมว่าใครเป็นผัวของอีแพรว
ก็แน่นะสิ ยังไงก็ต้องท้องอยู่แล้วนี่
เป็นไร
แอบไปหากันถึงห้องขนาดนั้น
ประชดประชันทำไมนะคะคุณพาน
อยากรู้ใช่ไหม ว่าใครกันที่ทำให้แพรวมันท้อง
อุ้ย
พาน
พาน
รู้เหรอลูก
หนูมัวแต่กินเหล้าเมายาจะรู้เรื่อง
ฉันในพานคนนี้รู้ดี ถ้าอยากรู้ เดี๋ยวไอ้พานคนนี้จะบอกแม่ให้หมดแล้วว่าใครทำแพรวมันท้อง
เฮ้ย
แกเชื่อได้ยังไงเนี่ยเมาแบบเนี้ย
จริงนะ
รู้ได้ยังไงอ่ะ
มึงรู้เรื่องจริงนะ
พานหนูรู้เหรอลูก
ส่งเดชหรือเปล่า
อ๋อคุณพานรู้ เมาขนาดนี้ยังรู้
วันๆเห็นแต่กินเหล้า
ก่อนค่ะคุณแม่ขานั่งก่อนค่ะนั่ง
อ่ะ
เขาเรียกเมามีติ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่ะ
เมามีสติ
เร็ว บอกไปว่าเรื่องจะได้จบ
หนูรู้หนูก็บอกไปลูก
ทุกคนอย่าเถียง ยืนเรียงแถวจะชี้ผัวแพลวไม่ให้ผิด
เอาแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ย
เรียงแถวกันหมด
ยืนเรียงแถวเลยเหรอ
ยืนเรียงแถวกันเลย
ตายแล้วคุณแม่คะ
ยืนเรียงแถวเลย
คุณพี่ไม่ต้องใช่ไหมคะ
ไอ้หนู หนูเมาอยู่หรือเปล่าลูก
ถึงไอ้พานจะเมาแต่พานคนนี้จำได้หมดแล้วพ่อ
พ่อนะลูกนะพ่อนะลูกนะ
พ่อก็ต้องยืน
พ่อเนี่ยตัวดีเลย
อ้าว พ่อต้องยืนด้วย
เรียงแถวตามลำดับรอ
อันนี้สาวหลักเมืองอ่ะเนี่ย
อ้าวก็มาบอกให้ยืนเรียงแถวอะ
สาวผู้ชายยืนเรียงแถว
อ้าวก็ไม่บอกผู้ชายบอกทุกคนอย่าเถียง
จะชัวร์ไหมเนี่ย
ผู้ชาย
แล้วเมาด้วย
อ้าวโถ ก็ไม่ขยายความ
จะชี้
อย่ามัวแต่คุยนั่นแหละ
เอางี้คน
ชี้สามีทำไมล่ะคะ
ไปยืนด้วย
กูน่ะคน
ไปเลย
ด้วยอ่ะ
บริสุทธิ์ใจ
ไป
คุณพระ
บริสุทธิ์ใจ
คุณพระ เรียงตามลำดับรออยู่หน้าอยู่หน้า
มึงนี่ดูเป็น
จ้า
อ้าวเรียงแถวแล้วใช่ไหมเคารพธงชาติ
เฮ้ย เขาจะชี้ตัว
อ๋อ
พานพ่อนะลูก จำให้ได้นะลูกใครเป็นใครอะ
ทุกคนอย่าเถียง
มันชี้ถูกก็เปล่า
ยืนเรียงแถวจะชี้ผัวแพรวไม่ให้ผิด
กูอยากจะดูนะใคร
จะถูกไหมเนี่ย
ดูนิ้วผมนี้
ชี้ดีๆ
จะชี้สักนิด ให้มันแจ้งจิตใสเจ๋ง
ชี้สักทีสิ
บริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ใจ
อย่าพึ่งนี้พระ พ่อคุณพระสงฆ์พร
เฮ้ย
อะไรแล้ว
โอ้โห
ยังไงยังไง
ไอ้แก่ตายแล้วกูไม่นึกเลยว่ามึงน่าจะมาสมพันธ์กี่ไก่วัดคนอย่างมึงนี่เองเหรอฮะ
บ้าแตกบ้าแตก
เดี๋ยว
กูไม่นึกเลยนะ
โล่งอกค่ะคุณพี่
เอาเลย
ตำแหน่งคุณพระไม่ได้คุ้มครองได้เลย
โล่งอกเลย
คุณ
มึงทำให้มึงดีได้เลยเหรอเนี่ยฮะ
คุณพ่อนะคุณพ่อ
เดี๋ยวคุณ
กูไม่นึกเลยว่ามึงน่าจะนอกใจกูไอ้คุณพระ
เดี๋ยว
เอา
ไอ้เลว
คุณหญิง
เดี๋ยว
อะไร
ไอ้ปอก
โอ้โห
คุณนาย
มึง
ปากก็ธรรมะธรรมโม
ถามมันสิถามมันนะมันรู้
โอ้ยคนอะไรท้องเสียมาทั้งคืน อีกคืนนั้นเดินพลาดทั้งคืนเชียวแกหรือเปล่า
นั่นสิ
ก็กูกินยาถ่ายก็ถ่ายเป็นปกติ
ใช่แน่คุณนายใช่แน่
ไอ้พามันบอกอะคุณพระอะ
ไอ้หนู
ครับพ่อ
พ่อนะลูกวันนั้นนะที่หนูเห็นนะหนูเมาหรือเปล่า
ไม่ได้เมา
แล้วเนี่ย
พานจำได้หมดเลยพ่อ
เคลียร์ให้พ่อเคลียร์
แล้วมึงเอ่ยชื่อพ่อมึงทำไมเนี่ย
เอา แม่น่ะใจร้อนฉันยังพูดไม่จบเลย
หนูพูดอย่างเงี้ยพ่อยืนตัวสั้นเลยนะเนี่ย
สัน
เออ
ใจเย็นก่อน
ไม่ใช่พ่อเหรอ
พานยังพูดไม่จบเลยแม่
เอามันถูกต้อง
หึงอ่ะ
ใจเย็นๆคุณหญิงใจเย็น
หึงมากไปเนี่ยคุณนาย
มารออยู่ตรงนี้ค่ะ
อย่าพึ่งหนีพระ
นายอย่าหึงมากใจเย็น
พ่อคุณพระสงฆ์พล ให้ ทุกคนขออภัย
ไม่ใช่เว้ย
ความดีชูช่อ บอกคุณพ่อไม่ใช่
ได้ยินแล้วใช่ไหม
ตาพลาดเพ้อไผลที่เพ่ง
ไม่ใช่แล้วเข้าส้วมไปเข้าส้วมไป
ไม่ใช่พ่อแล้ว
จงฟังคำพี่ ชี้ไอ้พอง
อุ้ย
อ้าวนี่
อ้าว
เป็นไง
โอ้
กูไม่นึกเลยนะว่าคนอย่างมึงจะเป็นคนแบบนี้กูไม่นึกเลยว่าคนอย่างมึงก็จะเลวได้ขนาดนี้มึงเอาคนใช้ในบ้านพวกนี้
โอ้
คุณหญิง
คุณนาย
กูตีกูทำไมเนี่ย
เอาเฉพาะเสียง
อะไรเนี่ย
กิริยาบทไม่ต้อง
คุณพระ ผมว่าคุณนายไปทักก็บอกก่อนเถอะ
ทำไมอ่ะ
อย่างคุณนายนะไม่ต้องไปเลิกเหล้าหรอก
เลิกอะไร
ไม่ต้องไปเลิกยา
เลิกอะไร
ไปเลิก กินกาแฟเถอะมึง
เนี่ย
ของทำหรือเปล่าลูก
คุณนาย
กูถึงว่า มึงนี่มันไว้ใจไม่ได้
จริงด้วยค่ะ
เนี่ยมาเล่นแถวอยุธยากูเห็นมึงไม่กลับลพบุรีสักคืนนึง
จริงด้วยค่ะคุณพระขาคุณพระ
มึงก็เหมือนกัน
แน่
ถูกต้องค่ะ
หายพอเมียไปทำงานปุ๊บแม่เลี้ยงหลาน
แน่
เลี้ยงหลานเฮียแล้วออกโต๊ะสนุกบ้าง
คุณพระขาอย่าไปฟังเขานะคะถ้าอาการ
แม่ ไม่ต้อง
คุณนาย
แบบนี้ฝีมือแน่
ระวังแพ้วหรอก
คุณนายครับ
ขอโทษค่ะ
คุณนายอย่าออกอาการหึงสิเดี๋ยวคุณพระรู้ว่าเรามีอะไรกัน
นั่นไง
ผมไม่ได้ทำ
จะมีอะไรกันอะ
ไม่ได้ทำจริงๆเดี๋ยว
ไม่ได้ทำนะ มึงคนสนิทกู
พี่ไม่ได้ทำนะ
ฟังให้จบก่อนสิ
ไอ้ใช่ผ่องไหม ไม่ใช่เหรอ
อย่าเพิ่งตีโพยตีพายเลยกันเนี่ย
เห็นหน้าตาดีหน่อยเขาว่าทำอีกแหละ
โทษนะผ่อง
โอ้
จงฟังคำพี
พูดปฏิปต่อเลยสิคะ
่ ชี้ไอ้ผ่อง
ไม่ใช่นะ
ที่มา ร่วม น้องคืนนั้น
อ๋อไม่ใช่
อ้าวเอ๊ะไม่ใช่
ไม่ใช่
จำได้แล้วฉัน
โอ้
ผ่องไม่ได้
ออกโล่ง
ประหารผมแห้ง
ใจคอไม่ดี
มีม
เป็นไรลูก
ัวเพ้อไผล
ร้อนเหรอลูกเหรอ
เกี่ยวมึงละ
ชี้ ไอ้โพ
แอร์ก็เปิดนะ
อ้าว
ไอ้
เอาบอกแล้ว
เรื่องของเมียกันละเรื่องของเมีย
ผัวเมียตีกันแล้ว
ใครอย่าไปห้ามโอ้ยแพ้
โอ้โห คอนเสิร์ตโอ้ยตัดขา
แพ้โอ้โหแพ้เล่นโผล่ซะแล้วแพ้เล่นโผล่ซะแล้วโอ้
ตายแล้วตายแล้ว
ตายไม่ได้โพ
ยโผล่ด้วย
เอาให้เต็มที่
โอ้โห โอ้โห
แหลมเอาให้เต็มที่
โอ้ตายไม่ต้อง
โอ้โห
โอ้
เอฟเฟกต์ก็ไม่ต้อง
ยต้นตีน ไม่ได้ฟังอะไรเลย ก็ทืบเอาก็ทืบเอา
มึงทำได้ยังไงเนี่ยมึงทำได้ยังไง
ทำอะไรอ่ะ
มึงผัวกูนะ นี่
รู้
น้องกูนะ
ครับ
มึงจะเป็นพญาเทขัวมึงทำได้ยังไง
เป็นไร
เป็นไร
มึงเป็นไรไอ้
เป็นไร
ฮะมึงเป็นไร
เป็นไร
มึงเมาไงมึงเมาหรือไง
มึงทำได้ยังไง มึงบอกมา
มึงเป็นอะไรครับมึงวะ
เมียพูดแค่นี้ทำเป็นหงอย
รถขี้มันฟาดในปากมันไง
อ๋อมึงก็ว่าเมียปากเหม็นดิ
คุณพานจริงเหรอคะคุณพาน
นั่นไงนั่นไง
มันปักปั๊มมาปัก
ใช่ไอ้โผล่จริงๆเหรอคะ
ไอ้ดูถูกเมีย
อ้าวจริงๆไม่เชื่อ
ผมว่าเมียปากไม่เชื่อเด็ดขาด
มึงไม่เชื่อพิสูจน์ดูอ่ะ
หนูมานี่มันหาว่าหนูปากเหม็น
ค่ะ
น้าจะขอพิสูจน์
ว่า
หนูห้าห้าใส่จมูกน้า
ค่ะเลย
เอากี่ห้า
ดูซิว่าน้าจะเหม็นไหม
เอาหนึ่งสองสามเลยนะ
ให้หวยเหรอ
ห้าห้าอย่างเนี้ย
ให้หวยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะได้กลิ่นออกไง
เอาละหนึ่งสองสามนะ
ห้าห้า
หนึ่งสองสามฮ่า
เป็นไง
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 ก็
โอ้โหถ้าเป็นลม
ชัดเลยย่า
เหม็นจริง
อะไรกันเนี่ย
กูก็นึกว่าไม่เหม็น
โวยวายแล้วก็นักหนา
หรือว่าชี้อะไรผมเ
ยังพูดไม่จบเลย
อ้า
อ้าว
ตีโพยตีพายกันอยู่ได้
ก็คุณพานพูดไม่ประติดประต่อนี่คะ
อีแพ้มึงฟังให้จบก่อนที่เอา
ไม่ได้ เพ้อไผ ชี้ไอ้พอ
ไหนเห็นไหม
มันน่า
ไม่ใช่
คนไม่ใช่แน่นอน
โมโห จองหอง
นั่นไง
ไม่ใช
แน่
่
มึงมาตีอวน
หอมด้วย
ปล้ำนวลละออง
อ้าว
แต่ทำไม นางร้องเอ็งเอ็ง
อ้าวโอ้ย
อ้าว ออกกูเล่นหมาเขาแล้ว
มึงข่มขืนหมาเหรอ
สรุปที่คุณเห็นน้ำ
ทีแรกกูตั้งใจ
ทำไม
หมาใช่ไหมคะ
เห็นมึงข่มขืนกูจะไปห้าม
หมา
ทำไมไม่ห้าม
ไปห้ามไม่ทัน
ทำไมอ่ะ
ผมก็ล่อแมวอยู่ข้างมันนั่นแหละ
อย่าไปบอกใครนะคะ
อ้าวไอ้สันดาไปคู่กูเลยนะ
คืนนั้นไม่ใช่หมาหรอกค่ะ
ใคร
หนูเอง
เอ็งเอ็งนะ
ลองเปลี่ยนเสียงร้องใหม่
แหมมึง ร้องได้หลายเสียง
จะชี้ได้หรือยังเนี่ย
คุณแม่
รีลาอยู่นั่นแหละแล้วหมดแล้วเนี่ย
ลบไปเลย
ทำไมบ้านเราอากาศร้อนอย่างนี้
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ครับ
โอ้โห
คุณพี่ต้องก็ได้มั้งคะ
อกโล่ง
โล่งอก
บอกกับ
เปิดแอร์หน่อยได้ไหมครับคุณแม่
พวกพ้องน้องพี
แม่เปิดแอร์สุดแล้วตัวเต็งแล้ว
่ สุดท้ายชี้ที่ นิพนธ์
พี่
นั่นไง
เดี๋ยวลูกคนโปรดลูกคนโปรด
พาน พูดอะไรเนี่ย อะไร
พี่ยอยจริงด้วยทำไมคุณพี่ไฟต่ำแบบนี้ล่ะทำไมจะเอาคนใช้ทำเมียเหรอใช้ไม่ดีตรงไหนที่บอกฉันมาสิ
เดี๋ยว ใจเย็นๆก่อนสิเขายังพูดไม่จบเลยฟังก่อนได้ไหม
ตีโพยตีพายกันไปใหญ่
พี่พาน พี่จะพูดอะไรทำพูดดีๆ
ใจตกหมดเลย
ไอ้หนูก็
นะ
พูดให้มัน
อย่ามั่วนะ